วัดสามพระยาวรวิหาร สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ทรงมีพระราชศรัทธาทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้บำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสามเณร วัดสามพระยา เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร วันนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าหน้าที่พระราชวัง เชิญภัตตาหารเพลพระราชทาน มาถวายแด่พระภิกษุและสามเณรวัดสามพระยา จำนวน แปดสิบ รูป คณะสงฆ์วัดสามพระยาขอน้อมถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ขอพระองค์ทรงพระเจริญ พระชนมายุยืนนาน ขอจงทรงพระเกษมสำราญ สมบูรณ์ด้วยพระอนามัย ขอจงทรงพระเจริญด้วยพระราชอิสริยยศเดชานุภาพ ขอจงทอดพระเนตรเห็นแต่กิจการอันเจริญเป็นนิจยการ และขอพระองค์จงเสด็จสถิตสถาพรในพระราชมไหสวรรค์ที่ปัดปกครองราชสีมามณฑลให้สมบูรณ์สมพระราชประสงค์ ขอจงทุกประการเทอญ ขอถวายพระพร